มาพบปะกับท่านอีก <coughs> วันนี้ เป็นวันที่สิบหกของเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะก็ผ่านมาแล้วสิบหกวัน ของปีใหม่ ถ้าพูดถึงปีใหม่ก็ผ่านมาได้ <coughs> สามวันนะก็คือปีใหม่ของคนไทยก็เริ่มแต่วันที่สิบสามเมษายนเป็นวันเนา วันเนาวันปักปีวันจะขานล่องวันอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเชื่อ <coughs> กำหนดเอาแต่สงกรานต์ความหมายที่แท้จริงก็แปลว่าเคลื่อนหรือแปลว่าย้ายหรือแปลว่าหมุนไปหรือเปลี่ยนไปผัดเปลี่ยนไป ซึ่งก็มีในตำนานเล่า ว่าท้าวมหาพรหมก็ผัดเปลี่ยน กัน อุ้มศีรษะของพระบิดานะ ปีละคนนะ <coughs> อันนี้ก็ว่ากันไปจากการปรุงแต่งของเรื่อง ราวเรื่องธรรมบาลถ้าญาติโยมอยากจะรู้เรื่อง วาระคือการเปลี่ยนแปลงของ <coughs> นางสงกรานต์ก็ว่ากันไป แต่นั่นก็เป็นวันเป็นวาทกรรมเป็นวรรณกรรม พูดถึงเรื่องประเพณี แต่เป้าหมายสูงยิ่งก็คือการเข้าใจความเคลื่อนความเปลี่ยนความหมุนไปของวันเดือนปี มันเป็นอย่างนี้ <coughs> นั่นสงกรานต์ก็ ไม่ก็ไม่ได้หมายว่าจะมีแต่ความสนุกสนานอย่างเดียวก็ได้พบกับความทุกข์ยากลำบากก็มี หลายคนช่วงสงกรานต์เจ็บป่วยก็มีหลายคนช่วงสงกรานต์ กลับมาเยี่ยมบ้านมาไม่ถึงบ้านก็มี ล้มหายตายจากไปก็มีหรือ มางานของพ่อของแม่ซึ่งเสียชีวิตไปก็มี หรือบางคนได้โชคดียังมีพ่อมีแม่ครบ ได้มีโอกาสมาทำบุญกระดูกรดน้ำกระดูก อาบน้ำดำหัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็มี อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย <coughs> มันไม่เที่ยงดอกอย่าหวังอะไร แต่ในที่สุดถึงเราจะกลับมาบ้าน มาสู่เคหสถานที่เดิม ความรู้สึกนึกคิดที่เราตั้งใจมาว่าจะเป็นการมา กราบพ่อกราบแม่มาขอโทษขออภัย จากการที่ได้ล่วงเกินในเรื่องของกายกรรมก็ดีว่าวาจาก็ดีทางใจก็ดี และมีโอกาสขอพรเพื่อให้เกิดพลังกำลังทางใจที่จะทำงานต่อไปอย่างเงี้ย <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็เป็นถือว่าเป็นวันครอบครัวคือ ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่บางคนก็ไม่มีกลับมาเอาพ่อเสียไปแล้วแม่เสียไปแล้ว หรือญาติคนนั้นคนนี้เสียไปแล้วก็มาทำบุญกระดูก เราก็จะเห็นกระดูกทำบุญช่วงนี้ก็ถี่ขึ้น นะก็เอากระดูกนั่นแหละมาเอาสายสิญจน์ไปมัดแล้วก็มาสวดอนิจจา อนิจจาซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าสวดแล้วจะให้คนตายแต่สวด นั้นเป็นการบอกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่นอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนเนี่ย อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโขเนี่ย แปลโดยอรรถโดยเนื้อความก็ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เตสังอุปสโมสุโขการตายนั่นแหละนะ หรือการดับไปของการไม่เกิดนั่นแหละเป็นความสุข นะอันนี้ก็คือความหมายของบท เอาสายสิญจน์มามัดแล้วก็ชัก <coughs> แล้วก็จะเติมต่อไปสเพสตา มาลันจิจะมารินจุจะมริสเรนะตเถวหังมริสามิ นัตถิเมเอถสังสโยนะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แม้แต่ตัวเราเองก็จะต้องตายอันนี้คือบท บทไปชักพิจารณากระดูก นะความหมายโดยอรรถประมาณนี้ <coughs> เฮ้ยญาติโยมไม่เข้าใจก็อาจจะคิดว่าโอ้นี่แหละ ส่งบุญให้พ่อให้แม่ ส่งบุญก็ไปไปเป็นอีกภาษาหนึ่ง ก็ขอมอบทานที่ให้นี้ไม่ว่าจะเป็นให้เสื้อให้ผ้า ให้น้ำให้อาหารให้ปัจจัย แก่พระสงฆ์พระเจ้านี้นะขอจงเป็นพระปัจจัย ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายของเราที่ล่วงลับไปแล้ว พ้นจากทุกข์ อันนี้จิตเราจะเป็นผู้ส่งไป แต่บทที่พระสวดไม่ได้บทส่งนะ อันนี้ขอให้โยมเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราจะหลงว่าเอาเอาละละถ้าพระไม่เอาสายสิญจน์มัดกระดูกไม่มาสวดอนิจจาแล้วพ่อแม่จะไม่ได้บุญอันนั้นไม่ใช่ ได้ไม่ได้มันอยู่ที่ตัวของผู้ที่ให้นั่นแหละญาติโยมนั่นแหละ นะที่ทำหน้าที่ของลูกแล้ว อย่าลืมนะว่าตัวเรานี่แหละก็คือ ก็คือพ่อแม่นั่นเอง เพราะว่า ตัวของเราเนี่ยได้มาจากดินน้ำไฟลม นะจากพ่อแม่ ไปถึงอากาศธาตุเนี่ยจากพ่อแม่ มีแต่วิญญาณธาตุที่มามาอยู่แล้วก็มาปรุงแต่งขันอย่างเงี้ย <coughs> แล้ววิญญาณธาตุก็ไม่ได้เป็นของใครก็เป็นเป็นตามเหตุตามปัจจัยของกฎเหล่านี้อย่างเงี้ย อันนี้เมื่อเรา มานึกถึงนึกถึงอะไรล่ะ ก็นึกถึงบุคคลนั้นน่ะที่เคยทำ อะไรกับเรา ในบทอาทาสิเมที่พระสวดอาทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเมนะเปตานังทักขินังจัจจาปุเพกตะมนุสรังนะ ก็บอกเนี่ยให้บุคคลเนี่ย ได้กระทำสิ่งนี้กับเราได้ให้สิ่งนี้กับเรานะ เมื่อเขาล่วงลับไปแล้วอย่ามัวเศร้าโศกเสียใจทำไมนะก็ทำบุญเพิ่มทักษิณาทานให้ อันนี้บทที่พระสวดอาทาสิเมนะ อันนี้คือบทที่บอกว่าเออ ก็ทำยังไงล่ะคนมันตายไปแล้วล่ะเราจะให้เขาฟื้นมามันก็ไม่ฟื้นนะ แม้แต่ตัวเราก็จะต้องตายมันชีวิตมันเป็นไปอย่างนี้อย่างเงี้ย เราก็นึกถึงความดีแล้วก็เพิ่มบุญ อย่าลืมนะญาติโยมทั้งหลาย <coughs> การที่โยมให้ทานเนี่ย เป็นข้าวเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นการเอาไปวางไว้กับที่กระดูกหรือว่า ไปให้กับคน ยากลำบากญาติสนิทมิตรสหายเนื่องในวัน ทำบุญกระดูก แจกทานแก่ผู้มาแก่ผู้ไปแก่พระสงฆ์พระเจ้าก็ตามเนี่ย <coughs> ทานเหล่านี้มันเป็นการเพิ่มความดีให้กับตัวเอง มีพราหมณ์ไปถามว่า ทานที่เราอุทิศให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รับไหม เนี่ยพูดถึงที่โยมทำบุญให้กระดูกเนี่ย พระเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีสองสถานะพราหมณ์ หนึ่งเป็นฐานะที่รับได้สองอีกฐานะหนึ่งก็เรียกอาฐานะคือรับไม่ได้ พราหมณ์ก็ถามว่าฐานะอย่างไรถึงจะรับได้ฐานะอย่างไรถึงจะรับไม่ได้ ทักษิณาทานที่ญาติพี่น้องจะเพิ่มบุญหรืออุทิศไปให้ ก็คือญาติของเราที่ตายไปไปเกิดเป็นเปรต เปรตนี่ขอส่วนบุญจากญาติพี่น้องเขาเรียกว่าเปรตเปรตวิสัยเนี่ย <coughs> เหตุที่เขาไปเกิดเป็นเปรตก็อาจจะเพราะความรักความห่วงหาความตนีทีเหนียว ความโลภความโกรธความหลงตัวนี้แหละทำให้ไปตก กลุ่มของเปเปตพีเปรต รอส่วนบุญจากญาติอย่างเดียวเออเนี่ยกลุ่มเนี้ยได้อยู่ในฐานะที่ได้ถ้าเราเพิ่มบุญไปให้ เอาแล้วก็เกิดว่าญาติของเราไปเกิดเป็นอย่างอื่นล่ะไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นอย่างอื่นนอกจากเปรตวิสัยแล้วก็ไม่ไม่รับรับไม่ได้ทักษิณาทานที่เราให้ ทีนี้แล้วทักษิณาทานเมื่อเราให้แล้วญาติของเราคนที่เราระบุชื่อเขาไม่ได้แล้วใครจะได้ พระเจ้าก็ญาติคนต่อต่อไป นั้นเราทั้งหลายมีญาติ ไม่ใช่ว่าญาติเฉพาะในปัจจุบันนี้คือเราเกิดตายมาแล้วเนี่ยญาติเรามีเยอะมากนับไม่ถ้วนเลย พระเจ้าก็ทรงจัดให้ลำดับญาติว่าให้เราอยู่ตรงกลางนับไปขึ้นข้างบนสาม คือพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเนี่ยตั้งแต่ทวดมานะ ทวดแล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยแล้วแล้วรับลงมาข้างล่างอีก พี่ป้าน้าอาแล้วเราอยู่ตรงกลางเนี่ย เจ็ดเจ็ดลำดับของของชั้นนี่แหละพระองค์ทรงเรียกว่าญาติ โยมก็ไปหานั่งนับญาติดู ถ้าไม่เข้าใจก็ลองเข้าไป ถามใน YouTube ดูก็ได้ถ้าไปถามใน Google ด้วยลำดับญาติแบบทางพุทธศาสนาเนี่ยนับอย่างไร แต่ของพระเจ้านี่นับแบบเจ็ดชั้นตระกูลนี้แหละ เอาไปข้างบน สามมาข้างล่างสามเราอยู่ตรงกลางอันนี้พระองค์ทรงเรียกว่าญาติ กับญาติอีกอันหนึ่งที่เรียกญาติทางธรรม เช่นการได้ ปฏิพฤติปฏิบัติธรรมได้ มาศึกษาธรรมะอันนี้ก็เป็นญาติทางธรรม หรือญาติทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องกันเป็นสามีภรรยาเป็น บุตรเป็นเขยเป็นอะไรก็ว่านั่นก็อีกญาติหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะนั้นคำว่าญาติหรือญาติเนี่ย พระองค์ทรงให้นับญาติคือเจ็ดชั้นตระกูลนี้นะตระกูลอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าลำดับ ญาติมันมีอย่างนี้นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าญาติของท่านนั่นแหละจะได้รับ แต่ถ้าญาติไม่ได้รับล่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเมื่อญาติของท่านไม่ได้รับไม่มีใครจะไปเกิดเป็นเปรตนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าหาไม่ได้ ไม่มีเลยในลำดับญาติของเราเจ็ดชั้นตระกูลจะต้องมีไปเกิดเป็นเปรตอย่างเงี้ย แต่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าถ้าไม่มีเลยพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ผลแห่งทานนั้นก็ย่อมกลับไปตอบสนองแก่ผู้ที่ให้ทาน เหมือนบุคคลที่ต้อนรับแขกมาเยี่ยมยามเรายามเทศกาล เราเอาน้ำเอาข้าวเอาอาหารไปให้บอกอ้าวจงกินข้าวจงกินน้ำแต่ญาติเหล่านั้นก็ไม่กินในที่สุด เราก็ต้องเก็บของเหล่านั้นด้วยตัวเอง เหมือนกันทานที่เราให้ไปเมื่อเราไม่มีใครรับเรานั่นแหละก็จะเป็นผู้ได้เอง อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายในการทำบุญกระดูกมีความมาความไปอย่างนี้ แล้วก็เป็นเครื่องหมายของคนดี พระเจ้าคนดีต้องแสดงเครื่องหมายของความกตัญญูกตเวที เมื่อรู้แล้วว่าบุคคลนี้มีบุญคุณกับเราก็คิดตอบแทน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือด้วยเครื่องสักการะอันนี้เป็นความดี เมื่อเราทำแล้วความดีก็อยู่กับเราเทวดาหรือท้าวสักกะยังไหว้เลย ท้าวสักกะบอกไหว้บุรุษผู้ที่บุรุษหรือสตรี ที่เลี้ยงมารดาบิดา เลี้ยงสามีภรรยาเลี้ยงบุตร ผู้ที่มีศีลผู้ที่ประพฤติธรรม ผู้ที่มีสัจจะ ผู้ที่มีความอ่อนน้อมท้าวสักกะยังไหว้เลย เห็นไหมนี่เป็นความดีเราก็ทำไปสินะทำไปแล้วในที่สุด นี่แหละมันจะเป็นผลทำให้เราเข้าใจชีวิตเพราะชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละเคลื่อนไปเปลี่ยนไปหมุนไป ไม่มีอะไรเที่ยงแท้หรอกเราต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงให้ได้ อ้าวตัวนี้มันร้อนเมื่อคืนฝนก็ตกมานิดหน่อยที่วัดก็พอแผ่นดินลายๆนะ แต่เสียงฟ้าร้องดังมากตึมตึมตึมร้องแต่ฟ้าแต่ฝนยังไม่เยอะอย่างเงี้ย แต่หลายที่น่าจะตกนะอากาศก็คงจะเย็นลงอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เปลี่ยนแปลง อันนี้ภายนอกเราก็เปลี่ยนแปลงอย่าพูดถึงตัวเราเลยโยมกระทบเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ เจ็บคอเจ็บท้องเจ็บไส้อะไรไปทุกอย่างเนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนแปลง อันปีใหม่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเองจากสิ่งนี้ไปสิ่งหาสิ่งนี้แล้วก็ พัฒนาไปเรื่อยๆแต่สิ่งเหล่าหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงก็คือความทุกข์ พุทธเจ้าว่าความทุกข์ก็คือความทุกข์ความสุขก็คือความสุข นะเมื่อไรก็ตามสิ่งที่เรียกว่าเป็นความทุกข์เนี่ยเป็นของที่มีอยู่ แต่ความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการยึดถือเมื่อไรก็ตามระวังความยึดถือความทุกข์ก็ ลดลงหยุดลง เราจะทำยังไงให้พ้นจากทุกข์ก็คือ หัดปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดไปยึดมั่น ถือมั่นกับบุคคลตัวตนเราเขาออกไปบ้าง เบาบางลงไปบ้าง ถ้าโยมทำให้เบาให้บางมากเท่าไหร่อยู่กับลมอยู่กับกายให้มากๆทุกข์ทั้งหลายก็จะลดลง เหลือน้อยจนขนาดไม่มีทุกข์เลยอย่างเงี้ย หลักธรรมของพระเจ้าสอนอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีฐานแห่งความดีไม่มีการรู้จักตอบแทนบุญคุณมารดาบิดา พี่น้องปู่ย่าตายายอะไรก็ไม่ได้มีเลยอย่างนี้มันมันก็ไกลความดีแล้วจะเอาอะไรเป็นเครื่องหมายคนดีอย่างเงี้ย ฉะนั้นในช่วง สงกรานต์ก็เป็นการแสดงเครื่องหมายของคนดี คนดีก็คือรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ที่ทำอุปการะกับเรา จะเป็นพ่อเป็นแม่หรือไม่ใช่พ่อใช่แม่ก็ตามเขามีบุญคุณช่วยเหลือเกื้อหนุนเรา เมื่อถึงคราวที่เขาตกทุกข์ได้ยากเราควรจะไปช่วยกัน อย่างเงี้ยนี่เป็นความดี ก็ขอโมทนากับโยมที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะ ก็ ตื่นมาแต่เช้านะอาตมาก็ออกรายการช้าหน่อยเพราะอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวแล้วก็ กดเย็นลงมาแล้วนะเย็นลงมา ก็ปรับเอาสภาพก็ปรับไปตามนี้แหละ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจ เราจะเพิ่มทักษิณาทานก็คือการตั้งจิตที่ดีนั่นแหละจิตของเราเนี่ยย่อมสื่อสาร รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เรานี่แหละรู้ดี เพราะว่าเราเป็นผู้จดจำในสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ย มีโอกาสได้เพิ่มอย่างนี้แล้วก็นึกถึงเอา แล้วก็ ถึงเขาไม่ได้ตัวเรานั่นแหละได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเป็นหลาน เป็นสามีภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นบุตรเป็นธิดาได้อย่างถูกต้องแล้ว ขอโมทนาขอเจริญพร